الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน มาพบกัน ในช่วงของเดือนรอมฎอน วันนี้จะได้ นำเสนอ เรื่องเกี่ยวกับการถือศีลอดนั่นก็คือมารยาทของการถือศีลอด เรียกว่าอาดาบุสซิยาม สำหรับผู้ที่ถือศีลอดนั้นสมควรที่จะต้องเอาใจใส่ในมารยาท หรือสิ่งที่ควรกระทำต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกก็คืออัสซะฮูร คนที่ถือศีลอดเนี่ย สมควรนะครับบรรดา อุลามะ ลงมติว่าสมควรที่จะรับประทานอาหารสะโฮร แต่ถ้าไม่ทาน ก็ถือว่าบวชของเรานั้นได้เราตั้งใจเนี่ย บางคนเนี่ยถามว่าทำไมไม่ถือศีลอดอ่ะ เมื่อคืนไม่ได้กินข้าวสะโฮ นะก็เลยไม่ถือศีลอด จริงๆแล้วอาหารสะโฮรนั้นเป็นสุนนะห์นะครับถึงแม้ว่าท่านไม่ได้กินแต่ว่าท่านก็ สามารถที่จะถือศีลอดได้ แต่การตื่นขึ้นมากินนั้น ดีกว่าการที่ไม่กินนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าตะซะฮะรู ฟะอินนะฟิสซะฮูริบะเราะกะฮ์ ท่านทั้งหลายจงรับประทานอาหารสะโฮรกันเถิด เพราะในอาหารสะโฮรนั้นมันมีบารอกัตนะมีความจำเริญ รายงานจากมิกดาดอิบนิบะมะอดีกะรับ บอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อะลัยกุม บิฮาซะสซุฮูร ฟะอินนะฮูฮุวัลกิซาอิลมุบารัก ท่านทั้งหลายควรที่จะรับประทานอาหารสะโฮรนี้ เพราะอาหารสะโฮรนั้นมันเป็นอาหารที่มีความมงคล นะมีความมุบารักัตนะ คำว่าบารักัตก็คือมันทำให้ร่างกายนั้นสดชื่น แข็งแรงนะถือศีลอดไม่มีอุปสรรคมากมาย แต่ถ้าเราไม่กินเนี่ยเราก็จะหิวมากหรือจะโหยมากนั่นเอง การ รับประทานอาหารสะโฮรนั้น ไม่จำเป็นต้องอาหาร ต้องทานมากนะ เอาให้เต็มที่เลยก็ไม่จำเป็นนะทานพอดีพอดี ถ้าไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยนบีบอกว่าให้กินน้ำสักแก้วหนึ่ง ก็ถือว่า นะใช้ได้ ท่านนบีบอกว่าอัสซะฮูรบารอกะห์ อาหารซะฮูรนั้นมีบารักัต ฟะลาตะดะอูฮุ ท่านอย่าได้ทิ้ง มันก็คืออย่าได้ ลืมไม่สนใจที่จะกินอาหารซะฮูร วะลายัจเราะอะฮัดุกุมจุรอะตะมาอิน แม้ว่าท่านตื่นขึ้นมากินน้ำสักแก้วหนึ่งก็ถือว่าดีแล้ว อินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะ อะลัลมุตะซะฮิรีนนบีบอกว่าแท้จริงอัลลอฮ์และมลาอิกะฮ์นั้นจะ ศอลาวาตสรรเสริญ ให้กับผู้ที่ตื่นมากินข้าวอาหารซะโฮรนะครับ นั้นวัยรุ่นบางทีเนี่ยนอนเพลินไม่อยากจะกิน นะก็ขาดบารักัตไปนะครับ สำหรับเวลาของการรับประทานอาหารซะโฮรนั้นก็เริ่มตั้งแต่ เที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ คือเที่ยงคืนเนี่ยถ้าเรา สาวว่าจะไม่ตื่นแล้วก็เที่ยงคืนกินหน่อยแล้วก็นอนไปเลย ตื่นละหมาดเลยก็ได้ แต่ว่ามุสตะฮับที่ดีนั้นควรที่จะกินล่าๆก่อนได้ก่อนละหมาดซะโฮก่อนละหมาด ซุโบฮ์นั่นเอง ท่านเซดอิบนุซาบิตรอฎิยัลลอฮุ อันฮุได้กล่าวว่าเราเนี่ยได้ร่วมรับประทานอาหารซะโฮรกับท่านรอซูล นะได้อยู่ซะโฮร ต่อมาก็ขึ้นไปละหมาด ค่ำคืนนะครับ และฉันก็ถามว่าท่านรอซูล ระหว่าง ละหมาด กับการ อ่านกุรอานการละหมาดกับการที่จะละซุโบฮ์เนี่ย ระยะประมาณเท่าไหร่ท่านนบีก็บอกอ่านกุรอานประมาณ50อายะห์ นะรับประทานอาหารเสร็จก็ แสดงว่า50อายะห์นั้นก็ อ่านเหลือเวลาไม่มากก็ได้เวลาซุโบฮ์แล้ว ครับ ในกรณี สำหรับเรื่องอาหารซะโฮรนั้นท่านอบูซะรยังได้ รายงานอีกว่า เป็นหะดีษมาร์ฟูอ์ ที่ท่านนบีบอกว่าลาตะซาลุอุมมะตีบิค็อยร ประชาชาติของฉัน ยังอยู่บนความดี มาอัจญะลุลฟิตร ตราบใดที่เขา เวลาละศีลอดรีบกิน วะอัครุอัสซะฮูร แต่เวลาซะฮูรเนี่ยทำให้ล่าไป ก็ถือว่าอยู่บนความดีนะครับฉะนั้น เวลาเขาอาซานละศีลอดเนี่ยไม่ควรที่จะรอ ทำโน่นทำนี่ไม่กินปล่อยให้ดึกไปจนกระทั่งถึงอิชาไม่ควรอย่างน้อยพลำทั้งเม็ดหนึ่งน้ำ แก้วหนึ่งก็ละศีลอดไปก่อน นะให้รีบละส่วนซะโฮรนั้น ให้ล่าช้าไป ในกรณีที่เราสงสัยว่า ดวงอาทิตย์ขึ้นหรือยังนะ การสงสัยนั้นไม่ได้ทำให้อะไร ความมั่นใจนั้นหายไป เราจะต้องคือถ้าเราสงสัย ว่าดวงอาทิตย์จะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ให้เรากินดื่มไปจนกระทั่งเราแน่ใจว่า ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ แน่ใจอะเพื่อให้สงสัยมันหายไป เพราะอัลเลาะห์ได้ตรัสไว้ ในพระมหาคัมภีร์กุรอานบอกว่า วะกุลูวัชรบูท่านทั้งหลายจงกินจงดื่ม ฮัตตายะตะบัยยะนะละกุมุลค็อยตุลอับยะดุมินัลค็อยตินอัสวะดิมินัลฟัจริ จงกินจงดื่มจนกระทั่ง เป็นที่ประจักษ์ชัดหรือว่าแน่ใจ ว่าด้ายขาวมันชัดจากด้ายดำก็คือมันดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว นะมินัลฟัจริแสงพยัญขึ้น ถ้าเรายังไม่สงสัยอยู่มันจะขึ้นหรือยังไม่เห็นก็กินได้ไปจนกระทั่งมั่นใจ แต่ปัจจุบันนี้เขาก็มี นักดาราศาสตร์เขาก็เทียบเวลาไว้แล้ว นะเขาก็จะ อาซานเขาจะบอกเวลา นะเราก็ไม่ได้ไปดูในท้องฟ้าเหมือนสมัยโบราณหรอก แต่นี่บางช่องอาจจะห่างกันหน่อยไม่ตรงกัน บางช่องเนี่ยห่างไปตั้ง 7-8 นาที นะก็เอาที่มั่นใจแหละครับ ท่านมั่นใจทางไหนก็ปฏิบัติไปตามช่องนั้น เวลานั้นเพราะว่าเขาใช้เวลาคำนวณ ไม่ได้มีใครออกมาไปดูว่าแสงฟายัดซอดิกมันขึ้นได้ยังส่วนใหญ่ก็เป็นคำนวณทั้งสิ้น ท่านอิบนีอับบาส มีชายคนหนึ่งได้ ถามอิบนีอับบาสบอกว่าอินนีอัตซะฮารุ ฟะอิซาชะกักตุอัมซักตุ ฟะกาลอิบนุอับบาสกุลมาชะกักตะฮัตตาลาตะชุก ชายคนหนึ่งถามอิบนุอับบาสว่าฉันเนี่ยรับประทานอาหารซะโฮร เมื่อฉันสงสัยฉันก็หยุดเลย เอ็มสามจะขึ้นแล้วก็ไม่กินแล้ว อิบนุอับบาสบอกว่า ท่านจงกินต่อไป จนกว่าท่านจะหายสงสัย คือความสงสัยอาหารไปคือเห็นดวง แสงพยัคฆ์ขึ้นแล้วนั่นแหละ นะ ก็เรียกว่าแน่นอนตรงนั้น ท่านอบูดาวูด นะยังกล่าว ว่าอบูอับดุลลอฮ์ ก็คือท่านอาหมัดอิบนุฮัมบันเนี่ย อิหม่ามอาหมัดได้กล่าวว่าอิซาชักกะฟิลฟัจริ ยะกุลฮัตตายะตะยักกนะตุลูอาหู ถ้าท่านสงสัยในแสงพยัคฆ์เนี่ยก็ให้กินไปจนกระทั่ง มั่นใจว่ามันขึ้นแล้วนะครับ ฉะนั้นก็ส่วนใหญ่แล้วก็เอาความมั่นใจทั้งนั้นเลย ท่านอิหม่ามนะวะวีก็บอกว่าเห็นด้วย กับบรรดาสาวกของท่านอิหม่ามชาฟีอีว่าอนุญาตให้กิน จนกระทั่ง มั่นใจนะครับหรือความสงสัยนั้นหายไป ให้รีบนะประเด็นที่สองให้รีบ ละศีลอด สำหรับผู้ถือศีลอดนั้นให้ควรรีบที่จะละนะ ที่ท่านนบีบอกว่าลายาซาลุนนาสุบิค็อยร มาอัจลุลฟิตร บรรดามนุษย์นั้นอยู่บนความดีตราบใดที่เขารีบในการรับประทาน รีบละศีลอดคือเมื่อถึงเวลาก็ไม่รอช้า เขาบอกสมควรที่จะละศีลอดด้วย รุตับ นะก็คืออินทผลัมสดวิตรอนที่จำนวนขี้1 เม็ด3 เม็ด5 เม็ดอย่างนั้นนะ ฟะอิลลัมยะจิดฟะอะลัลมะถ้าไม่มีอินทผลัมก็ให้ดื่มน้ำไปก่อน บางคนก็ไม่เน้นอินทผลัมนะ ก็ไม่ได้สุนัตบางคนไปเน้นลอดช่อง เน้นอาหารหนักไปเลย แต่นบีนี่กินอินทผลัมเขาบอกว่าอินทผลัมเนี่ยมันมีกลูโคส กินไปเม็ด2 เม็ดทำให้ร่างกายผุดผ่องหรือว่า ความหวานที่เข้าไปมันทำให้สดชื่นเร็ว ท่านอานัสได้รายงานบอกว่าท่านนบีนั้น จะละศีลอดด้วยรุตับ ก็คือ อินทผลัมสดนะครับก่อนที่จะไปละหมาด ถ้าหากไม่มี รุตับอินทผลัมสดท่านก็จะกินตามารอดอินทผลัมแห้งธรรมดาอย่างที่บ้านเรา ตามารอด ฟะอิลลัมตะกุนถ้าไม่มีอินทผลัม แห้งก็ฮาซาฮาซาวาตินท่านก็จะดื่ม มินมะ ดื่มน้ำ ก่อนกินอย่างอื่นนะครับ นั้นถ้าเราจะเอาสุนนะนบี เวลา ละศีลอดเนี่ยกินอินทผลัมเม็ดหนึ่ง3 เม็ด หรือดื่มน้ำนะ ถ้าเราไปกินข้าวก่อนเลยมันจะแน่นนะครับบางคนนี่ไม่รอแล้วหิวมากข้าวเอื้อกเอื้อกเอื้อก อันนี้ละหมาดไม่ไหว กว่าจะละหมาดได้โอ้ยนอนกิ้งเกือกกิ้งเกือกอยู่นั่นแหละ ฉะนั้นก็รับประทานพระลำ ยังมีหะดีษบอกว่า อิซา กานะอะฮัดุกุมซออิมันฟันยุฟติรอะลัตตัมริ หากพวกท่านถือศีลอดก็ให้ละศีลอดด้วยอินทผลัม ฟะอิลลัมยะจิดอัตตัมระฟะอะลัลมา ถ้าไม่มีพลังก็ให้ดื่มน้ำฟะอินนัลมาอะตอฮูรุน เพราะน้ำมันจะทำให้ร่างกายสะอาดภายในพอดื่มเข้าไปเนี่ย น้ำเข้าไปล้าง ความสะอาดให้ ก็มีหลายหะดีษนะครับนะผมก็ขอข้ามไปแล้วกัน มาดูดุอา ขณะละศีลอดหรือขณะถือศีลอด อิบนิมาญะห์เนี่ยได้บันทึกไว้จากอับดุลลอฮ์อิบนุอัม บอกท่านนบีนั้นได้กล่าวว่า อินนะลิศซออิมิ อินดะฟิตริฮิดะวะตันลาตุรัด สำหรับผู้ถือศีลอดนั้น ขณะที่เขาจะละศีลอดนั้นดุอาของเขานั้นจะไม่ถูกปัด ก็คือก่อนที่จะละขอดุอา เอาบางทีก็ไม่ได้ค่อยได้ขอกันลืมนะ วะกานะอับดุลลอฮ์อิซาอัฟตะร ยะกูล ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเนี่ยจะบอกว่าตัวท่านเนี่ยเวลา ละศีลอดท่านจะกล่าวดุอาว่าอัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกะ บิเราะห์มะติกัลลตีวะซิอะตกุลชัย อันตัฆฟิรลี นะนี่ก็คืออับดุลลอฮ์ขอให้อัลลอฮ์ ขออัลลอฮ์ให้อภัยโทษ ให้แก่ฉันเนี่ย อันนี้ท่านก็ขออย่างนั้น ส่วนที่มีหะดีษยืนยันว่าท่านนบีขอเนี่ย ก็หะดีษที่ว่า นบีกล่าวว่านบีได้กล่าวว่าซะฮะบัซซอมะอู วะบตัลละตินอุรูกุวะซะบะตัลอัจร วะซะบะตัลอัจรอินชาอัลลอฮ์ ก็แปลว่าซะฮะบัซซอมะอู ความกระหาย ได้หายไป นะ อุรูกนะผิวพรรณ ผิวหนังก็ชุ่มฉ่ำ และผลบุญก็ได้อินชาอัลลอฮ์นบีก็กล่าวต้นนี้แหละครับซะฮะบัซซอมะอู วะบตัลละตินอุรูก วะซะบะตัลอัจรอินชาอัลลอฮ์ อีกรายงานหนึ่งเป็นหะดีษมุรซัน หะดีษมุรซันก็คือหะดีษที่ ขาดตอนในช่วงท้ายก็คือ ซอฮาบะห์หายไป จากตาบีอีนแล้วไปถึงรอซูลเลยนะ มันถือว่าเป็นหะดีษ ที่อ่อนอยู่ แต่ว่าอุลามะเขาถือนี่เป็นดุอา ก็ขอได้ที่บอกว่าให้กล่าวว่าอัลลอฮุมมะละกะซุมตุ วะอะลาริซกิกะอัฟตัรตุ โอ้อัลลอฮ์ เพื่อพระองค์ท่านเนี่ยข้าพระองค์ถึงได้ถือศีลอด และบนริสกีของท่านเนี่ย ของพระองค์ท่านฉันได้ละนะ ติรมิซียังได้รายงานอีกว่า ท่านนบีได้กล่าวว่าซะลาซะตุน ลาตุรัดดุดะวะตะฮุมบุคคลสามประเภทที่ดุอาของเขาเนี่ย จะไม่ถูกตีคืน ก็คือเรารับแน่เลยบุคคลแรกก็คืออัสซออิมฮัตตายุฟติร คนถือศีลอดจนกระทั่งละศีลอด เพราะฉะนั้นตลอดทั้งวันเนี่ยเราถือศีลอดเราขอดุอา อัลลอฮ์จะรับ วัลอิมามุลอาดิล อิหม่ามผู้นำที่มีความยุติธรรม ถ้าเขายกมือขอดุอานี่ นะดุอาเขาก็จะเป็นที่ถูกตอบรับ วันมัซลูม คนที่ถูกข่มเหง นะถ้าเขาโดนข่มเหงมากๆเขายกมือขอดุอา อัลลอฮ์ก็จะตอบรับฉะนั้นบุคคลสามประเภทนี้ นะดุอาเขา อัลลอฮ์รับอย่างแน่นอน มารยาทที่สี่ในการถือศีลอดก็คืออันกัฟฟุอัมมายะตะนาฟี มะอัสซิยามจะต้องงดในสิ่งที่จะทำให้เสีย ขณะถือศีลอด งดอะไร งดคำพูดงดกระทำที่การกระทำที่เพ้อเจ้อ เพราะว่าการถือศีลอดนั้นเป็นอิบาดะห์ที่ ประเสริฐ ให้เราได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นการอบรมจิตใจของเรา ไม่ให้โกรธไม่ให้โทสะไม่ไปนินทา ขนาดใครเข้ามายั่วยวนให้เราโมโหเราก็ต้องอดทนให้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาหิวเนี่ยคนเราจะโมโหหิว ใครมายั่วหน่อยเดี๋ยวก็โอ้โห อีเซมขึ้นนะ แต่ถ้าเขา อดทนเนี่ย นะก็ได้เป้าหมายของการถือศีลอด ให้บอกไปว่าอินนีซออิมุนฉันถือศีลอดอยู่ ท่านจะไปไหนก็ไปนะ ดังนั้น เราก็ต้องระงับ สิ่งที่ทำให้การถือศีลอดนั้น เรียกว่าบกพร่อง เพราะการถือศีลอดนั้นไม่ใช่ว่าให้งดกินงดดื่มอย่างเดียว จะต้องงดสิ่งที่เราห้ามทั้งหมดด้วยสายตาคำพูดหู ตาก็ไม่มองสิ่งที่ไม่ดี ปากก็จะไม่พูดเรื่องของชาวบ้าน หูก็ต้องไม่ฟังเรื่องของชาวบ้านไม่ใช่ไม่พูดแต่ว่าหูนี่คอยเงี่ยฟังเลย เขาพูดอะไร จะได้จำไปบอกต่อ อย่างนี้ก็ ไม่ได้นะครับ ท่านนบีได้กล่าวว่าไลซะซิยามุมินัลอักลิวัชชุรบี การถือศีลอดนั้นไม่ใช่งดแต่เพียงการกินการดื่มเท่านั้น อินนามะซิยามุมินัลละกวิ แต่จริงการถือศีลอดนั้นจะต้องละเว้นจากสิ่งที่เป็นละก นะเพลิดเพลินเนี่ยฟังดนตรีดูโทรทัศน์ทั้งวันดูละครเนี่ยมันก็พวกละก วะรฟัสหรือเป็นการเกี่ยวพาราสี فإن سابك أحد หากมีคนหนึ่งคนใดมาด่าทอ أو جهل عليه หรือมาทำงี่เง่ากับท่าน فقل إني صائم إني صائم ให้ท่านตอบไปว่าฉันถือศีลอดฉันถือศีลอดสองครั้ง หมายความว่าฉันถือศีลอดส่วนท่านเนี่ยอย่ามายุ่งเลยไปที่ท่านชอบเถอะไปตรงไหนก็ อันนี้ก็เป็นในสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ อีกหะดีษหนึ่งนบีว่ามันลัมยะดะกอลซุร วัลอามัลบิฮิฟะลัยซะลิลลาฮิฮายะตุนฟีอันยะดะตอามะฮูวะชะรอบะฮู ใครที่ไม่ทิ้งคำพูดที่เป็นเท็จ และการกระทำที่เป็นเท็จ อัลลอฮ์ก็ไม่ต้องการที่จะให้เขานั้นต้องมา อดอาหารและเครื่องดื่มแต่ประการใด อีกหะดีษหนึ่งนบีบอกว่ารุบบะซออิมินไลซะละฮูมินซิยามิฮิอิลลัลจูอ บางคนนี่ถือศีลอดแต่ไม่ได้อะไรนอกจากความหิวโหย วะรุบกออิมินไลซะละฮูมินกิยามิฮิอิลลัสซะ หรือบางคนนี่ยืนละหมาดค่ำคืนไม่ได้อะไรเลยนอกจากความอดนอนเท่านั้น ก็อดนอนเปล่าๆเพราะไม่ได้เป้าหมายนะครับ ครับนี่ก็เป็นมารยาทของการถือศีลอดซึ่งก็มีอีกหลายข้อนะครับเราจะได้นำเสนอในครั้งต่อไปอินชาอัลลอฮ์สำหรับวันนี้หมดเวลาลงพบกันใหม่ในโอกาสหน้า วัลลอฮุวะลียุตเตาฟีกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์